รู้ไหมครับว่ามนุษย์ที่ขาดทุนที่สุดในโลก ที่เกิดมาแล้วชีวิตเขาขาดทุนมากๆเลยรู้ไหมว่ามนุษย์คนนั้นคือมนุษย์ประเภทไหน ให้ถ่ายดูครับใครอยากรู้คอมเมนต์ว่าอยากรู้ครับ นั่นก็คือ มนุษย์ที่เกิดมาแล้วพวกเขาไม่ค้นพบพระเจ้าครับซุบฮานัลลอฮ์ เกิดมาทั้งทีไม่รู้จักเจ้าของชีวิตครับ โหเรื่องนี้อันตรายมากเลย มันจะ อัปยศแค่ไหนครับชีวิตที่เกิดมาแล้วไม่รู้จักเจ้าของชีวิต ไม่รู้จักผู้ทรงประทานริสกีผู้ทรงประทานเนืมัด ผู้ที่ให้ลมหายใจที่ไม่ต้องซื้อแม้แต่บาทเดียว ให้เนืมัดต่างๆในชีวิตแทบที่ไม่ต้องร้องขออัลลอฮฺอักบัร และพระองค์เนี่ยได้ปิดกั้นบรรดาผู้ปฏิเสธในพระเจ้าเนี่ย แม้กระทั่งวันที่เขาตายไปอ่ะเขาก็เข้านรกและก็ไม่ได้เห็นพระเจ้าไปจนถึงชั่วนิรันดร์กาล ทุกท่านครับผมจะถามเราสมมุติว่าเราอยู่ที่ห้อง อยู่ที่บ้านเราเนาะทุกๆเช้าจะมีคนที่เอาข้าวสารมาตั้งหน้าประตู แล้วเคาะประตูแล้วก็ตั้งข้าวสารพอเราเปิดประตูมาเราเจอข้าวสารทุกวันตลอดทั้งชีวิตไปจนตายอ่ะ แต่เราไม่เคยเจอเลยอ่ะเจ้าของเป็นใครเราลองคิดดูสิว่าเราอยากรู้ไหมเอ้ยพี่โย่ใครนะ ที่แบบ ใจดีจังเลยเอาข้าวสารมาให้ฉันทุกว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 ัน จนฉันนี่อยากจะเจอและข้าวสารนั้นเราเอาไปกินเอาไปแบ่งปันเอาไปบริจาค ให้บรรดาลูกๆในครอบครัวเราได้กินได้ทานน่ะ ซึ่งเราอยากรู้ไหมใครเป็นเจ้าของใครเป็นคนที่เอาข้าวสารนี้มาให้เราอยากรู้มากหรือใครก็ตามที่ทำความดีงามให้แก่เราอ่ะแล้วเราก็ได้รับความดีงามจากเขาทำให้ชีวิตเราไปต่อได้อ่ะ แล้วเราก็เฮ้ยอยากจะรู้จังเลยอ่ะเรายังไม่เคยเห็นเจอยังไม่เคยเห็นหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่า เราอยากได้มันไหมแน่นอนครับเราอยากได้เราแน่นอนครับว่าเราอยากเจอเช่นเดียวกัน ในชีวิตเราเนี่ยเราไม่เคยได้รู้เจ้าของชีวิตมันขาดทุนมากๆเลย คนประเภทที่สองครับเรื่องนี้สำคัญมากดูให้จบนะฮะ นั่นก็คือผู้ที่ค้นพบพระเจ้า แต่พวกเขาไม่ได้รู้สึก ว่าพวกเขาโชคดีที่ได้ค้นพบพระเจ้าไม่ได้รู้สึกว่านี่คือเนืมัตที่ยิ่งใหญ่กับการได้มีพระองค์ในชีวิตซุบฮานัลลอฮ์อันนี้คืออันตรายเหมือนกันพวกเขาไม่ได้สำนึกรู้คุณพวกเขาไม่ได้รู้สึกขอบคุณเลย พวกเขาไม่ได้รู้สึกอัลลอฮ์อะไรเนี่ยมันคือเนืมัตที่ยิ่งใหญ่ที่เขาได้สัมผัสถึงพระองค์เนืมัตที่ยิ่งใหญ่ที่เขาได้เข้าถึงพระองค์เนืมัตที่ยิ่งใหญ่ที่เขาได้ละหมาดได้ขอดูอาได้อ้อนวอนต่อพระองค์ได้ตื่นละหมาดตะฮัจญุดได้พูดคุยกับพระองค์ได้อิสติฆฟาร์ได้ซิกรุลลอฮ์ต่อพระองค์เขาไม่ได้ สัมผัสถึง ไออุ่นรักความอบอุ่นความหอมหวานในการใช้ชีวิตกับการได้ค้นพบพระเจ้ากับการได้รู้สึกว่าฉันโชคดีแค่ไหนกับการได้มีพระเจ้าอ่ะอัลลอฮฺอักบัรทุกท่านครับนี่คือสิ่งที่มุสลิมหลายคนหรือบรรดาผู้ที่เป็นมุสลิมดั้งเดิมมองข้ามครับพอพวกเขาเกิดมาพวกเขาก็เป็นมุสลิมละ พวกเขาก็เลยชะล่าใจ พวกเขาก็เลยว่าโอ้ พวกเขาเห็นถึงความไม่จำเป็นเห็นถึงความไม่สำคัญทุกท่านรู้ไหมว่าชีวิตผมเปลี่ยนเพราะผม รำลึกสิ่งนี้ตลอดยามเช้านะครับผมก็จะมานั่ง ดื่มกาแฟแล้วผมก็ทบทวนตัวเองเกี่ยวกับเรื่องนี้และผมก็ใช้เวลากับการอยู่กับพระองค์เหมือนเมื่อคืนตอนที่ หลังจากที่ผมละหมาดตะฮัจญุดเสร็จผมก็นั่งอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ แล้วก็ผมละหมาดซุบฮี และหลังจากนั้นผมก็อ่านอัซการแล้วตอนที่ผมอ่านซัยยิดุลอิสติฆฟาร์ มีประโยคนึงก็คืออัลลอฮุมะอันตาร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาอันตาคอลักตานีวะอานะอับดุกะประโยคนี้และฉันคือบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺอักบัร ผมอ่านประโยคถัดไปไม่ได้เลยสะอึกสะอื้นผมร้องไห้เยอะมากเลย มันมาแวบหนึ่งความรู้สึกนี้อัลลอฮ์ว่าฉันคือบ่าวของพระองค์นะ โอ้อัลลอฮ์อย่าทำร้ายฉันเลยอย่าทดสอบฉันเกินกำลังเลยอย่าอัลลอฮ์แก้ปัญหาชีวิตของฉันหน่อยปลดล็อกชีวิตฉันหน่อยฉันต้องการสิ่งนี้พระองค์ประทานในสิ่งที่ฉันต้องการหน่อยโอ้อัลลอฮ์ยกระดับชีวิตของฉันนะโอ้อัลลอฮ์ให้ฉันได้เข้าถึงพระองค์ยาอัลลอฮ์เราจะมีความละมุนละไมเราจะมีความอ่อนโยนเราจะมีความรู้สึกโรแมนติกกับพระองค์อ่ะอัลลอฮฺอักบัรทุกท่านครับนี่คือเนืมัดที่เราจำเป็นต้องมีความลึกซึ้งต่อพระองค์ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ฮะส่งต่อให้ใครหลายๆคนให้เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อชีวิตของพวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เขาได้เอาความรู้ที่ผมได้แบ่งปันไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของพวกเขา และทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเหมือนที่ผมได้เอาความรู้ ที่ผมได้แบ่งปันในคลิปนี้เนี่ยที่ผมเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงของผมและชีวิตผมได้ผลลัพธ์อย่างน่ามหัศจรรย์มากๆและผมก็ตื่นเต้นไม่ไหวนะครับที่จะแบ่งปันเพราะผมอยากจะเห็นชีวิตของใครหลายๆคน ได้รับการเปลี่ยนแปลงนี่คือการหนึ่งในวิธีการทำงานศาสนาของผมผมอยากจะแบ่งปันคลิปดีๆทำคลิปดีๆเพื่อให้ใครหลายๆคนที่กำลัง ท้อแท้กับชีวิต หมดหวังกับชีวิต มืดมน เจอกับปัญหา บททดสอบต่างๆที่หนักอึ้งเข้ามาพอมาเจอคลิปผมมาชาอัลลอฮ์พวกเขารู้สึกมีพลังพวกเขารู้สึกมีชีวิตชีวาพวกเขารู้สึกมีกำลังใจอีกครั้งหนึ่งพวกเขารู้สึกมีแรงอีกครั้งหนึ่งที่จะต่อสู้กับชีวิต นั่นคือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของผมกับการเป็นโค้ชตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทุกท่านครับ แชร์ออกไปครับ ให้ใครหลายๆคนได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านการดูคลิปนี้ครับ อินชาอัลลอฮ์ผมขอดุอานะครับให้ใครมาดูคลิปนี้คุณคือผู้โชคดีมากและหวังว่าชีวิตคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านการดูคลิปนี้นะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ